สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังงานที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีครับอ่าครับวันนี้ก็ผมนะครับอาสามารับหน้าที่พาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวสถานที่สำคัญนะครับแทนน้องกิฟซึ่งน้องกิฟก็ไม่ว่างนะครับก็วันนี้ก็เป็นผมในชื่อน้องป๊อปนะครับ น้องป๊อปก็ขออาสา มาแทนสักหนึ่งครั้งหรือว่าอาจจะมีครั้งต่อไปก็ต้องคอยติดตามชมนะครับแต่ละสัปดาห์กันละกันซึ่งวันนี้เราอ่ะก็มีสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และก็สิ่งโบราณมากมายนะครับซึ่งจะเป็นสถานที่แห่งใดเนี่ยเราต้อง คอยติดตามชมว่าผมเนี่ยจะพาไปไหนกันนะครับก็เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนะครับก็นี่ป้ายนะครับ เหมาะสมกับพิพิธภัณฑ์เหลือเกินนะดูมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์นะครับก็ ก่อนอื่นเลยผมออกตัวก่อนว่าบางคนจะแปลกใจว่าผมเนี่ย ใช่เหรอมาสถานที่อย่างนี้มีทางการเป็นความรู้ ดูผมไม่น่าเหมาะ นะครับแต่ก็ผมว่า จิตใจผมเนี่ยนะมันก็ อยู่จากภายนอกไม่ได้นะผมเป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้วนะเข้าวัดเข้าวามาสถานที่มีความรู้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปชมข้างใน นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง นะก็เดี๋ยวตามผมมาเลยครับเดินตามเลย นะครับระหว่างทางเข้านี่ก็มีป้ายนะครับอันนี้ก็คือ บอกกันเลยว่าคือแสดงถึงอะไรบ้างนะครับวิวัฒนาการวิถีชีวิตความเป็นอยู่คนกรุงเทพนะครับแล้วก็ในเมืองก็คือในอดีตว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับก่อนจะเปลี่ยนแปลงไปถึงปัจจุบัน นะครับนี่ก็เป็นระหว่างทางเข้าซึ่งเราก็มานี่ก็เป็นประตูทางเข้าทางนี้นะครับ
พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนั้นได้จัดตั้งขึ้นตามวัตถุประสงค์และความตั้งใจของอาจารย์วราพรสุรวดี ผู้เป็นเจ้าของซึ่งอยากจะจัดบ้านและทรัพย์สินที่ได้รับมรดกจากมารดา คือนางสะอางสุรวดี หรือตันบุญเต็ก ให้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลัง และผู้ที่สนใจได้ศึกษาค่ะ
นี่ก็เราก็เดินเข้ามาในส่วนของพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนทางเข้าด้านหน้า ที่ผมคิดว่าเนี่ยมองจากรอบๆข้างแล้วเนี่ย ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยผมว่ามันก็น่ากลัวใช่เล่นนะครับดูกำแพงมีเถาองเถาวัลย์ นะครับถ้าลองมากลางคืนก็คงจะเป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ก็บรรยากาศดูร่มรื่นดีนะครับรอบๆส่วนในนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่หลังนะครับในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับสี่หลังก็แบ่งเป็น หลังแรก หลังที่สองหลังข้างในนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูทุกหลังนะครับแต่เราเริ่มที่หลังแรกก่อนดีกว่านะครับที่อยู่ทางซ้ายมือของเรา ผมดูจากด้านนอกก็ดูน่าสนใจทีเดียวนะครับข้างนอกสีสวยงามสีขาวนะครับเราก็เดินไปชมหลังแรกดีกว่าครับ
และผู้ที่จะมาร่วมล่าท้าผีกับเราในบ้านร้างในวันนี้ นั่นก็คือ
นี่ครับก็มาอยู่หน้าบ้านหลังแรกนะครับก็จะมีข้อมูลคร่าวๆนะครับของพิพิธภัณฑ์บางกอกนะครับ
คล้ายดังความฝันคืนวันนั้นฉันเหลือเชื่อ ถักทอเยื่อใยอิ่มไอรักอันชื่นชวน กามเทพเล่นกล บันดาลดล ให้หวนคืนคู่ควรรักมันฉันและเธอ
ครับนี่ก็อยู่หน้าบ้านหลังแรกนะครับก็ดูการตกแต่งนะครับก็เป็นสไตล์แบบตะวันตกนะครับก็คือเป็นของไทยๆแต่มีกลิ่นอายของตะวันตกนะครับนี่ก็จะเข้าชมข้างในดีกว่านะครับว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับก็เปิดประตูกันก่อนเลยนะ นะครับนี่เรียบร้อยมาห้องแรกดีกว่านะครับห้องแรก อันนี้ไปห้อง จะเป็นห้อง ห้องรับแขกนะครับอันนี้ เข้ามาก็น่านั่งเหลือเกินขอจับหน่อยนะครับโซฟานะครับก็อารมณ์เหมือน เราดูหนังไทยย้อนยุคนะก็จะเป็นเหมือนแบบเนี้ยท่านเจ้าคุณท่านคุณนายนั่งอยู่ นะนี่ก็เป็น เบาะอีกเบาะหนึ่งเบาะเดียวแล้วนี่เลยผมว่าทีเด็ดมากอยากจะเล่นโชว์เหลือเกินนะก็เป็นเปียโน นะครับเปียโนนี่เขาบอกว่ามาจากประเทศเดนมาร์กเลย นะก็ถือว่าเดินทางไกลมาจากยุโรปนะก็ถือว่าแต่ก่อนนี่ถ้า ฐานะไม่ดีจริงเนี่ยผมว่าซื้อลำบากนะผมว่าคงจะราคาสูงทีเดียวนะสำหรับเปียโนหลังนี้ นะครับแล้วนี่ก็คือ ตู้เก็บแก้วแล้วก็มีเหมือนจะเป็นขวดเครื่องดื่มนะเป็นวิสกี้ แอลกอฮอล์แน่ๆเลยผมว่านะต้องมีการดื่มกันแน่นอนนะคนสมัยโบราณก็ มีกันบ้างนะ ก่อนอื่นมามาชมโถงนี้ก่อนนะครับบ้านสมัยโบราณเนี่ยก็คือจะไม่มีเครื่องปรับอากาศ นะครับก็คือต้องทำให้ทางลมนี่ลมเข้า โปร่งสบาย นะก็ถือว่าน่าอยู่
อาคารหลังที่หนึ่งเป็นอาคารที่ครอบครัวสุรวดีเคยใช้อยู่อาศัย ลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก ซึ่งเป็นที่นิยมในยุคนั้น เป็นอาคารไม้สองชั้น หลังคาเป็นทรงปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องว่าวสีแดง ผนังอาคารสร้างด้วยไม้ ทาสีเลียนแบบผนังก่ออิฐถือปูน ฝีมือช่างชาวจีนเป็นผู้ก่อสร้าง ที่เรียกกันว่าทรงปั้นหยารุ่นปลาย
แล้วก็มาห้องนี้ดีกว่านะห้องต่อไปนะครับของบ้านหลังนี้อันนี้ก็คือห้องนอน นะครับห้องนอน ก็คือเขาเขียนว่าห้องนอนคุณยายเล็กแล้วก็เป็นห้องเก็บหนังสือด้วยซึ่งตู้หนังสือเนี่ย สังเกตว่าแทบจะทุกเล่ม นะครับจะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษหมดเลยเราก็อยากจะอ่านให้ฟังนะแต่ก็อ่านไม่ออกอยากจะยกตัวอย่างสักเล่มหนึ่งอ่านี่เจอแล้วนี่ เขาบอกเขียนเป็น medical ก็คือเป็นทางการแพทย์นะครับก็คือที่นี่ต้อง ต้องมีคนเรียนแพทย์นะครับเป็นนายแพทย์สักอย่างแน่นอน แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับสุขานั่นเอง นะครับก็มีชักโครกอ่ะเปิดดูนิดนึง นี่นะครับชักโครก นะ ก็เป็นไม้เลยแหละนะฝารองก็เป็นไม้ โหนี่เลยนี่เลย อารมณ์เหมือนน่าจะเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์น่าจะใช่นะ ก็นะ คลาสสิก ว่ามูลค่าสมัยนี้คงจะ ประเมินไม่ได้นะหายากจริงๆ ห้องนี้คือคลังความรู้ย่อยๆนั่นเองนะมีหนังสือภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับโต๊ะ วิทยุเปิดฟังเวลาอ่านหนังสือนะแล้วก็มีนี่ความสำเร็จที่ตามมาจากห้องนี้ก็คือนี่ใบประกาศการรับปริญญา นะคนสมัยก่อนนี่ก็นะ อ่านหนังสือกันแต่เราอ่านนี่ก็คงคงจะง่วงนะครับนี่คือห้องอ่านหนังสือนะครับต่อไปเราหิวกันแล้วแหละผมว่านะตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยนะมาดูห้อง ต่อไปนี้ดีกว่านี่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  ห้องนี้เลย ห้องรับประทานอาหารนะครับ โต๊ะใหญ่ทีเดียวแสดงว่าบ้านเนี้ยอยู่กันเยอะแน่นอน อันนี้ก็เป็นชั้นสองทางขึ้นบันไดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรที่แบบสะดุดตาน่าสนใจแล้วก็หรือว่าแบบบางคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็ตามผมขึ้นมาเลยดีกว่านะครับ มากันเลย